ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ เรามารับชมกันนะคะว่าเอ๊ะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะเขาจะมาอวยพรอะไรให้กับท่านผู้ชมค่ะอาจารย์บียิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาแล้วนะสามใบโอ้โหใบแรกเป็นพระแม่ปารวตีนะคะเป็นความโชคดีของทุกท่านเลยที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะพระแม่ปารวตีกำลังอวยพรให้ท่านผู้ชมเนี่ยหยิบจับสิ่งใดก็ตามมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะคะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะมีคนผลักดันมีคนสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นบุคคลในครอบครัวที่รักและผลักดันสนับสนุนคุณเช่นคุณแม่คุณพ่อพี่สาวเป็นต้นนะคะท่านผู้ชมโอ้โห สิ่งใดก็ตามที่ท่านผู้ชมเนี่ยกำลังสรรสร้างลงมือทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรนะคะมีความก้าวหน้ามีการเคลื่อนไปข้างหน้านะคะด้วยความมั่นจิตมั่นใจนะคะด้วยความสามารถของตัวท่านผู้ชมเองค่ะนะ และตามด้วยพระพรหมฤาษีนะคะท่านผู้ชมสามารถนำองค์ความรู้นำความสามารถทักษะกิมมิคที่ตัวท่านผู้ชมเองได้เรียนรู้จากโค้ชครูครูบาอาจารย์นะคะนำมาปรับใช้นำมาพัฒนานำมาผลักดันสนับสนุนส่งเสริมนะคะผลักดันตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ การที่ตัวท่านผู้ชมเองมีโอกาสได้เป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกำลังรอตัวท่านผู้ชมอยู่ค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมอาจารย์บียิปซีคลายใจอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ